เพื่อนๆที่หน้าบขสที่ทำงานนะคะ วันนี้ ฝนมามืดแล้วนะคะดำมืดเลย ลมแรงมากเลยนะคะ ฝนไปปล่อยแล้ว ฝนตกแล้ว โอ้ยลมแรงมาก โอ้โหเต็นท์จะพังแล้วเอ้ยนั่นพยา ลมแรงมากเลย หนู ไปไหนวะ ลมแรงแรง <laughs> เพราะว่าแล้วลมแรง ฝนจะตก วันนี้วันบรรยากาศฝนตกนะคะ ที่บขส.อุตรดิตถ์ เป็นตัว อุ้ยลมแรง ตก ลมแรง
ผมไม่ได้ผมแรงร่างกายเลย
<laughs> บรรยากาศดีเลยฝนตก เป็นไงมาวันคนเยอะไหมพี่
เยอะ แต่
ได้กี่เที่ยวล่ะ
แต่ว่าพี่ได้ขาประจำ
ทำสาย ทำสายมีเยอะไหม
อืม ก็ได้ขาประจำสองเที่ยว ไปแพร่เที่ยว
ตอนแรกเขาว่าจะไม่มาแล้วมืดมาแล้วมานั่งเล่นเผื่อได้ไม่ได้ก็กลับบ้าน
อย่างน้อยได้ค่าข้าวก็ดีค่ากับข้าวก็ดี
อยู่อีวันก่อนนั้นโหฟ้าแลบฟ้าร้องใช่ไหม มืดมาคิดว่าจะตกไม่ตกสักหน่อย
ออกมาเอออย่างน้อยก็ได้ก็ออกมา
ถ้ามาแล้วเราก็ต้องสู้เนาะใส่ผ้ากันฝนเนาะแต่ถ้าไม่มาก็
นะ
ขี้เกียจแล้วไง
อย่างน้อยได้ค่ากับข้าวกับปลา
เมื่อวานออกมา 6 โมงกลับ2
เข้าใจไหม
ทุ่มกว่ายังได้200 กว่าบาท
น่ะก็ได้ค่ากับข้าวแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ไปไกลไง
ก็ดีแล้วไม่ต้องไปไกล
30 40
เออก็อย่างนี้ละดีแล้วซอยๆอย่างเงี้ย
ซอยโรงพยาบาลตลาดสถานีรถไฟ
เออ นี่แหละอย่างนี้แหละดีไม่เปลืองน้ำมันด้วย
อยากได้ไกลๆไม่มีอะ
เออไปไกลๆนะเจ้า
มันเสียเวลาใช่ไหม
เสียเวลาด้วยและเสียงด้วย น้ำมันก็เปลืองกว่าด้วย
ดีนะไม่สาดเนาะ
อืม
เกียงหน้าลมอย่างแรง ฝนตกแม่ไม่แน่ แท็กซี่อะไรนี่น่าจะไปได้อยู่แท็กซี่
เลยก็6 โมงที่เขาไปเข้าจะเลยขึ้น เลย ไม่
ขอนแก่นเชียงราย ตกหนักเลย
นี่รถ3 โมงเย็นแล้วนี่ รถ3 โมงเย็นแล้วนี่4 5 5 จะ6 โมงแล้ว
ได้แล้วนะ ดีเซล ฝนตกก็มีโอกาสได้แท็กซี่อ่ะ เพราะขี้เกียจเปียก มีคนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงหยุดยาว วันเสาร์ที่ 9 สิงหา รถทัวร์กำลังเข้า มอไซค์ไหมจ๊ะ รถกรุงเทพกรุงเทพ ไม่ได้เลยเหรอ ป้าคอยดูนะรถเข้า ทุ่ม 7 นาที คนเยอะเนี่ย